เอาขึ้นลิฟต์ไปขึ้นลิฟต์เอานี่ออก ขึ้นลิฟต์แล้วเอานี่ออก อ๋อใส่โช้คอันนี้แน่นแล้วครับ แน่นแล้วแสลงแน่นแล้ว เดี๋ยวใส่โช้คครับครั้งนี้แน่นแล้วแสลงแน่นแล้วน็อตตัวหน้าแน่นแล้วครับ ขึ้นลิฟต์ไป พอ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  เอาข้างหน้าออกก่อน ล้อเลื่อนครับ ล้อเลื่อนล้อเลื่อน เดี๋ยวจะใส่โช้คหลังก่อนลืมใส่โช้ค เอาลงไป ใส่โช้คอัพครับ อืม ลงลิฟต์ละล้อไม่ได้ถอด ลงเลยลงเลยสองแปดเจ็ดแปดที่ยอง อย่าเพิ่งเอารถออกเด้อเดี๋ยววัดความสูงดูหน่อยก่อน ว่ามันได้ไหม จำไม่ได้โอ้เอียงมุมดูรถเขา มุมเอียงเคเร่เลย ลงอีกไกลลงอีกลงไป ลงไปถึงพื้นก่อนดิลงถึงพื้นก่อนดิ ไอ้ ไม่ลงไปถึงพื้นก่อนดิทำไมล้อมันเอียงกันปะ พอขึ้นไปขึ้นไป ขึ้น ขึ้นไป อีกพอพอพอแล้ว ลงลงใหม่ลงใหม่ ลงอีก อีก พอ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  เอาไม้ดูล้อดีหน่อย นอนใส่ไปเบอร์สิบเจ็ด เอาไอ้แกแหวนข้างมาด้วย โชคครับโชคหลัง อืมนิสสันบิ๊กเอ็มโหลดเอาที่นอนมานอนด้วยที่นอนอ่ะเอาก็แก๊กมาด้วย เบอร์สิบเจ็ดอ่ะ เบอร์สิบเจ็ดเดี๋ยวคันไอ้ใส่โช้คอัพหลังหน่อยครับ เอาที่นอนมาด้วยนกที่นอนข้างล่างอ่ะ หนึ่งสองสามสอง เอ้ย ก็ ไม่ไม่ สองสามสอง ข้าวมาแล้วครับ โอ้คนดิน ข้าวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้มาขายเช้าขายดี เอ้ยปีนกหลุดงวดที่แล้วตั้งศูนย์ไป ดีแล้วครับ ให้เขาขันน็อตโชคก่อน เปลี่ยนบุตรแหนบโชคครับ ครับครับ ลืมมาตัวหนึ่ง อ่ะพอนไป อันเบอร์สิบเจ็ดสองตัวน็อตโชคล่างครับ ที่ต้องลงเนี่ยมันจะขันง่ายมันยืดหน่อยตัดเอาก็ได้แต่ขี้เกียจ ถอดไอ้ตัวเก่าออกก่อนนะนั่นแหละ ถอดน็อตตัวเก่าออกอ่ะ เชียวช้าครับไม่ไหว โชคมันเสียตามอายุการใช้งานเปลี่ยนทิ้งไง ไม่ต้องทายาบีหรอกทาแล้ว ถอดเลยถอดตัวเก่าออกเลย ถอดถอดแหวนออกก่อนอ่ะเออ ถอดแหวนแล้วเอาโชคออกมาก่อนตัวหนึ่งออกแล้วบ่ เออดันเข้าไป อ้าวใส่โชค แหวนแล้ว ให้พี่ไก่ลงลิฟต์อีกหน่อยนะ ลงลิฟต์อีกแก๊งหนึ่งเนี่ยมันมันสูงไป ลงนิดเดียวหัวต่ำๆไปนะ ลงไปนิดเดียว อยู่นั้นไม่ต้องออกหรอกพอพอพอได้แล้ว รถมันถึงพื้นแล้วมันไม่อันตรายอะไรเออ ใส่แหวนไปใส่แหวนใส่โชค แหวนแล้วบ่เออใส่น็อตให้มันถูกข้างนะ แหวนหงายออกนะแหวนอ่ะ อืมน็อตอ่ะน็อตไอ้ไอ้โค้งโค้งออกนอกนะ อย่าใส่ผิดเหรอ อืมขันไป นั่นแหละขายแน่นเลยแล้วก็ดำแข็งล็อกหน่อย อืม เอาแหวนอ่ะดีแล้วปักตายทำไมวะ ตายล็อกคันเข้าแล้ว ว่าลืมว่าไฟมาเมื่อกี้ ไฟมาส่องก่อนมองไม่เห็น อืมปลดไลท์ ไฟส่องสว่าง เดี๋ยวตลับเมตรวัดความสูงหน่อยไงตลับเมตรนี่อยู่นี่นะอยู่หน้ารถเก๋งอ่ะ ทำไรคนส่งทางบก เออ มองเห็นไหม แน่นหรือยัง เออเอาอันไป อืม ตึงเลย อืมตึงๆพอแล้วพอพอแล้วข้างบนแน่นแล้วมาข้างนี้มา ข้างนี้ครับ ต้องใส่ไอ้ ถอดแหวนออกก่อน เออ อืม ถอดแหวนออก ถอดยางออกพอรันโชคเข้าไป ดึงหน่อยดันแรงๆใส่โชคใส่ยางหูโชค อืมใส่แหวนหงายออกแหวนอ่ะแหวนแล้วใส่น็อต taper อยู่ข้างนอกนะน็อตอ่ะเออมี taper อยู่นั่นแหละ เอาปากตายล็อกให้แน่นเลย ใช้แหวนไม่ได้บอกปากตายก็ได้แล้วแต่ โอ้ เออเข้าแล้วครับ เอาแหวนล็อกก่อน นั่นแหละกดอย่างนั้นแหละ นั่นแหละ ยาวไป เอาแน่นเลย เดี๋ยวเขาเอาลูกบล็อกล็อก อืม คันนี้เพราะช่างเขาคันไหนแสลกแหนบมาไม่ถึงมันยาวครับ แสลกแหนบมันเขาใส่มายาวเกินครับมันเลย คันแน่นไปมันเลยไม่อยู่ คันไปแน่นแล้วครับ อ่าได้แล้ว วัดความสูงดู โอ้โหมีป้ายด้วย ไปทำล้อซิ่งมาน็อตล้อหลุดวันนั้นน่ะนี่ กากบาทเผากลาง ทำยางตุ๊กตาเผากลางเสียแน่นแล้ววะ ใครลงลิฟต์อีกนะ ลงถึงพื้นฮะ เอาอะไร เขาแก๊กอ่ะ ทำไม โอ้ตีแหวนชนแหวนวะ เอาบักตายขันก็ได้นกบักตายขันอ่ะเข้าอยู่ เอาบักตายหรือแหวนอ่ะแหวนข้างอ่ะขันก็พอแล้วไม่ต้องลูกบล็อกก็ได้แค่ตึงอ่ะอยู่แล้วจะเอาอะไรเมื่อกี้ลืมเลย โอ้เอาบูทอันนี้ วันนี้ว่างงานกับทำงานคันเดียวแต่เช้า บูท เผื่อเจ้าของรถจะขอดูครับ บูทแหนบ อ่าเสียตามอายุการใช้งาน เออ อันนี้ได้แล้วครับ ฝุ่นล้อได้แล้ว เดี๋ยวทำสี ทางนู้นหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ได้แล้ว โอเคเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนแร็กพวงมาลัยเปลี่ยนคานเปลี่ยนลูกหมากบนปีกนกบนล่างเปลี่ยนหมด คานนี่ก็เปลี่ยนคานหม้อน้ำ ครับยางเนี่ยใส่ ตัวนี้นะ สองแปดเจ็ดแปดยองครับ ยังไม่ลงลิฟต์ ดีครับผมโอ้ร้านข้างๆ อย่าหลอกลูกค้าเยอะนะร้านนั้นอ่ะยังมีเรื่องแน่ เออ มืดหน่อย หมดยัง เร็วๆดิโอ้โหน็อตตัวเดียวเองรอไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับน็อตตัวเดียว วัดแต่ข้างหน้าข้างหลังไม่ต้องวัดหรอกเออวัดดูเท่ากันไหมข้างหลัง ฮะจับไปดี จับให้มันถึงล่างถึงแม็กอะออกมา จับให้มันถึงแม็กไอ้คอมแม็กข้างล่างอะเอาเอาเอามือซ้ายจับคอมแม็กข้างล่างไว้เลย ไม่ใช่เอามือซ้ายจับคอมแม็กข้างล่างอะเอามือซ้ายจับไว้เลยข้างล่างอะ เออนั่นแหละเออวัดไปสไลด์อย่าเบี้ยวดิ หกสิบสไลด์ เออวัดด้วยนี่สไลด์
ฝั่งนู้นหกสิบหกกัน
ลงลิฟต์อีกดิ
ฝั่งนี้มัน หกเก้า
ไม่ลงลิฟต์ก่อน เขาทำให้ตัวหลังสูงลงลิฟต์อีกลงหมด ลงหมดแล้ววะ เอาวัดดูดิสไลด์ ให้ทางหน้ามันเท่ากันอ่ะ ช่างเขาเอาข้างหลังต่ำไงเขาทำมาต่ำ เอองั้นแหละดึงเสียบข้างล่างเนี่ยเสียบข้างล่างไว้กันนั่นแหละ ให้มันเข้าร่องข้างล่างมันอ่ะร่องขอบแม็กอ่ะเหมือนตั้งศูนย์อ่ะนั่นแหละเออ หกสิบสไลด์
เจ็ดสิบ
ฮะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบอกว่าข้างนู้นเนี่ยอย่าพับอย่าพับตลับเมตรเดียวเสียอีก วันนั้นตลับเมตรดีๆไปพับเลยเสียเลย
ใช่ครับ
ไอ้นกเหยียบเอาจับไว้ เจ็ดสิบจับข้างล่างดีๆดิ อยู่ตรงกลางอ่ะตรงกลางเนี่ยมันไม่ตรงกลางฮะ
เอาเลยครับ
เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบเท่ากันไหม
ครับ
เท่าแล้วนะทางนู้นเนี่ยข้างหลังเท่ากันไหม หน้าเท่ากันแล้วครับ แหนบหลุด ข้างหลังมันจะเท่าข้างหลังเพราะเขาเขาโหลดหลังมา เออ มึงอย่าเบี้ยวดิ วัดตรงกลางยาตรงกลางตรงกลางร่องอะแคบมาข้างหลังข้างหน้าอีกดิ ไม่ใช่ตัวมือบนมาข้างหน้าอีก อีกไอ้ข้างล่างไปข้างหลังหน่อย มึงวัดเบี้ยวทำไมว่าจะลงเลย ได้นะครับ ว้าว เขาทำหลังต่ำอ่ะ เขาเล่นในข้างหลังต่ำแล้วหน้าสูงครับ พอแล้วอ่ะโอเคได้แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวลองวิ่งก่อน ทำไอ้ไม่เขาทำไอ้หน้าหน้าสูงหลังต่ำ เขาออกแบบมาอย่างนั้น เอารีบออกไป อืม ยิงง่ายๆสาเหตุกันนี้เป็นบ่อยช่างเขาขันสแลกแหนบไม่แน่นครับ เปลี่ยนสแลกมายาวมันเลยหลุดครับหลุดหลุดเลยไปพวกนี้ไปหมดเลยนะ เลยทำให้รถไปชนขอบยางเวลาเนี้ย เวลาขนของ จริงมันไม่เกี่ยวกันนะของรถ เออ